ปึ้งปึ้งอ่าเห็นกราฟสูงสูงนี่ไหมฮะซ้ายมือกราฟสูงสูงซ้ายมือเนี่ยเอ่อแท่งสีน้ำเงินเนี่ยคือ ยู เอส แท่งสีฟ้าคือ ยู เค แท่งสีเหลืองคือยุโรปนะฮะสามแท่งมองไปพร้อมกันนะคนส่วนใหญ่ดีกว่านะครับสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่า บี ที ซี ร่วงร่วงน้อยกว่า สองหมื่น แน่นอนนะฮะผมจึงถามเนี่ยว่าหลายๆครั้งถ้าเราเชื่อคนส่วนใหญ่ก็บางทีก็มันก็ไม่ถูกนะ <laughs> คนส่วนใหญ่ไปมันจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับต่อมาสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมพามาดูคน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่าอยู่แถวแถวมากกว่า สองหมื่น แล้วก็น้อยกว่า สี่หมื่น ต่อมาคนอีกกลุ่มหนึ่งประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าขึ้นนะฮะขึ้นไป สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน และกลุ่มสุดท้ายขวามือสุดนะก็คือมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เป็นต้นไปนะฮะอันนี้คือโพลล่าสุดนะฮะที่บอกว่าจะเป็นอย่างไรหลัง halving นะฮะมีคนมองลงไปที่ สองหมื่น อยู่เป็นแค่โพลเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าไปใส่ใจอะไรก็คิดว่ามันเป็นยังไงเราก็ตามนั้นแล้วกันนะแต่ผมแค่หยิบโพลมาให้ดูนะแล้วก็หลายครั้งเนี่ยไอ้ที่มันเป็นคนหมู่มากอ่ะมันมักจะไม่ค่อยถูกหรอกนะฮะอืม